สวัสดีครับวันนี้ผมตาฟจากฟอร์ดปทุมธานีนะครับวันนี้มาอยู่กับตัว nextgen นะครับเป็นตัวแคปวันนี้พาไปดูกันเป็นแคปตัวยกสูงเริ่มต้นนะครับรุ่น XL Plus นะครับตัวนี้ราคารถอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทเป็นสีดำนะครับตัวนี้นะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับเดี๋ยวนี้พาไปชมรอบคันกันนะครับว่าตัวนี้มีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากตัวกระจังด้านหน้าเลยนะครับเป็นกระจังหน้าแต่งนะครับเป็นตัวอักษร F O R D นะครับเดินขอบด้วยสีแดงนะครับเป็นดำตัดสีแดงตัวอักษรตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ด้านในนะครับจะเป็นตัวตะแกรงรังผึ้งนะครับจะทำให้ระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟเดิมจากโรงงานนะครับของรุ่น XL Plus นะครับจะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับเป็นไฟปกติอยู่นะครับจะไม่มีไฟ daytime มาให้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้ติดเป็นชุดครอบไฟนะครับ เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับจะมีอักษรคำว่า Ranger สีแดงนะครับในส่วนของพื้นที่ตรงไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับจะไม่มี จะไม่มีมาให้จากโรงงานนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมตัวนี้เราสามารถมาคุยแคมเปญกันได้นะครับ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวซุ้มล้อขนาดเล็กนะครับที่มีมาจากตัวรถอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวแม็กนะครับตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบสิบหกนะครับเป็นยางมอนสเตอร์นะครับซีรีส์ยางของเขานะครับอยู่ที่สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหกนะครับ จะเป็นลายมาเวลเลยลายยอดฮิตนะครับเป็นคลิปแดงนะครับตัวนี้จะเป็นจะจะมีสีคลิปแดงนะครับสีคลิปเงินแล้วก็สีดำนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับจะมีอักษรคำว่าเทอร์โบนะครับ ในส่วนของตัวกระจกมองข้าง ตัวนี้จะเป็นกระจกธรรมดาอยู่นะครับจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับพร้อมด้วยไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะครับ ในส่วนของลายสติกเกอร์ของตัวรถนะครับตรงนี้เป็นลายอักษรคำว่า Ranger นะครับมีคำว่า Wildtrak สีแดงนะครับสำหรับลูกค้าที่ อยากได้ให้เราออกแบบเพิ่มเติมก็สามารถออกแบบได้นะครับแล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกถึงสี่สิบกว่าลายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในของตัว XL Plus ตัวแคปคันนี้กันนะครับ ภายในนะครับกุญแจตัวนี้จะยังเป็นกุญแจธรรมดาอยู่นะครับจะยังไม่เป็นพุชสตาร์ทนะครับแต่ได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับทำให้มีน้ำหนักเบานะครับจอขนาดสิบนิ้วนะครับรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับเป็นหกสปีด นะครับตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวเบาะแคปนะ แคปตัวนี้เปิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมตัวเบาะแคปให้นะครับเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เราจะแถมตัวเป็น scuff plate นะครับตัวนี้จะเป็น scuff plate อักษรคำว่า Ranger แบบนี้เลยนะครับ นะครับในส่วนถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว roll bar เหล็กนะครับ เป็นของ Outlander นะครับ ตัวนี้แข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงเลยเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นะครับ สามารถใช้งานได้ นะครับ แล้วก็ตัวที่เหยียบขึ้นด้านข้างเหมือนกับรุ่นตัว เอ็กซ์ แอล ที กับ Sport ขึ้นไปตัวนั้นจะยังไม่มีนะครับ แล้วเราก็ตัวนี้เปลี่ยนกันชนให้นะครับ จะเป็นตัว ปกติถ้ารุ่น XL Plus จะยังไม่มีตัวกันชนหลังนะครับ ตัวนี้เราติดเพิ่มเติมเป็นกันชนเหล็กนะครับ เป็นของ Outlander นะครับ พร้อมด้วยห่วงลากจูงสีแดงนะครับสองสองข้างนะครับ พร้อมด้วย อะคริลิกตรงนี้เดิมๆตัวรถนะครับ จะยังจะยังไม่มีตัวอะคริลิกตรงนี้นะครับ จะเป็นแค่ตัวปั๊มลงไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ ตัว liner กันนะครับ ตัวนี้เป็น liner ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ พร้อมด้วยของแถมเดิมเราก็คืนให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีตัวผ่อนแรงนะครับ แล้วก็ ติดตัวชุดครอบไฟท้ายนะครับ เพื่อเพิ่มมิติให้ตัวรถนะครับ ตัวไฟเบรกก็ย้ายมาตรงอยู่ตรงมือจับนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังหารถที่ราคาคุ้มไว้ใช้งานนะครับ สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ติดต่อด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด ห้า นะครับ หรือจะทัก add ไลน์บาร์โค้ดนะครับ เข้ามาพูดคุยในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นได้เลย วันนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัว Ford ในรุ่นถัดๆไปนะครับ วันนี้ตาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ